มีอยู่วันหนึ่งในฤดูแล้ง น้ำตามหนองน้ำและลำธารต่างๆ ก็แห้งขอดไปหมด มีกาตัวหนึ่งยังไม่ได้กินน้ำแม้แต่หยดเดียวเลย ทั้งวันมันกระหายน้ำเป็นอย่างมาก แทบไม่มีเรี่ยวแรงจะบินไปไหนได้อีก แต่โชคดีที่มันเผอิญเหลือบไปเห็นเหยือกน้ำใบหนึ่งตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ กาไม่รีรอช้ารีบบินไปดูในทันที เฮ้ย ทำไมเหยือกใบนั้นมันสูงจัง ปากเหยือกก็แคบ ในเหยือกก็เหลือน้ำนิดเดียวเอง เราจะกินยังไงเนี่ย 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 เหนื่อยก็เหนื่อย กาตัวนั้นจึงได้คิดหาวิธีจะกินน้ำในเหยือกนั้น ทั้งพยายามแหย่จะงอยปากเข้าไป และพยายามผลักเหยือกน้ำให้ล้มลง แต่มันไม่มีเรี่ยวแรงพอ ไม่ว่าจะอย่างไรจนแล้วจนเล่า มันก็ยังไม่สามารถกินน้ำในเหยือกได้สักที แรงเราไม่มี แถวนี้ก็ไม่มีใครช่วย จะทำไงดีเนี่ย เมื่อคิดได้ในที่สุด มันก็ตัดสินใจไปคาบก้อนกรวดมาใส่ลงในเหยือก ถึงคอเหยือก แล้วกาก็ได้กินน้ำในเหยือกนั้นอย่างสมใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้สติปัญญาย่อมค้นพบหนทางแห่งความสำเร็จ